สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะ สมัยจะมาพูดถึง 6 ลัคนาราศีที่ถือว่าจะมีข่าวดีในด้านการเงินการทอง มีข่าวดีในด้านโชคลาภและก็มีโอกาสที่จะเฮงและปังในด้านการงานด้วย หลังจากที่ดาวพระอังคารได้ทำการโคจรยกย้ายราศีในวันที่ 23 เมษายน ปี 2567 ไปจนถึงวันที่ 2 มิถุนายน ปี 2567 ค่ะดาวพระอังคารนั้นถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งสงคราม เป็นเทพเจ้าแห่งการแข่งขันการต่อสู้ ดาวพระอังคารเป็นตัวแทนของความขยัน การสู้ การลุย การมุ่งมั่นอุตสาหะ เป็นตัวแทนของชัยชนะ เป็นพลังงานขับเคลื่อนให้แต่ละลัคนาราศีมีแรงมีพลังงานในการกระทำสิ่งต่างๆ ดังนั้นดาวพระอังคารเมื่อมีการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ ย่อมส่งอิทธิพลต่อแต่ละลัคนาราศีเป็นอย่างมาก และในคลิปวิดีโอนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปพิเศษ เราจะมาพูดถึง 6 ลัคนาราศีที่ถือว่ามีข่าวดีทางด้านการเงินการทอง โชคลาภและก็การงาน จากอิทธิพลการโคจรโยกย้ายของดาวพระอังคารค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคะ ดาวพระอังคารนั้น ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ และเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณค่ะ ในวันที่ 23 เมษายน ปี 2567 ไปจนถึงวันที่ 2 มิถุนายน ปี 2567 เป็นช่วงจังหวะที่ดาวพระอังคารได้ทำการโคจรยกย้ายออกจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีน นั่นก็คือเข้ามาอยู่ที่เรือนสุภะของดวงชะตาค่ะ ก่อนหน้านี้ดาวพระอังคารสถิตอยู่ที่ราศีกุมอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตา ซึ่งถือว่าเป็นภพเรือนที่ให้ผลในเชิงลบมากกว่าเชิงบวก ครั้งนี้ดาวพระอังคารได้ย้ายออกจากเรือนเสีย ออกจากเรือนมรณะ เข้าสู่เรือนสุภะ ดังนั้นชีวิตของชาวลัคนาราศีกรกฎจะเจอกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญอย่างแน่นอนค่ะและไม่พอเท่านั้นการที่ดาวพระอังคารโคจรมาสถิตอยู่ที่เรือนสุภะในครั้งนี้ ก็ได้มาเจอกันกับดาวหลายดวง ไม่ว่าจะเป็นดาวพระศุกร์ ดาวพระราหู และดาวพระพุธ ซึ่งดาวพระอังคารที่มาเจอกันกับดาวพระศุกร์นั้น ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีอย่างมากต่อดวงชะตา เนื่องจากดาวพระอังคารและดาวพระศุกร์ถือเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ ดังคำกลอนที่ว่าศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา และแม้ว่าดาวพระอังคารกับดาวพระศุกร์จะเจอกันในช่วงระยะเวลาสั้นๆเพียง4วันแต่ในระยะเวลาสั้นๆ4วันตรงนี้ก็ถือว่าจะเป็นพลังงานจะเป็นการกระตุ้นและเป็นแรงเสริมสร้างสิ่งดีๆให้แก่ชาวลัคนาราศีกรกฎอย่างแน่นอนเพราะในวันที่27วันที่28เมษายนดาวพระศุกร์ก็จะโคจรยกย้ายออกจากราศีมีนแล้วอยากจะให้ชาวลัคนาราศีกรกฎใช้พลังงานของดาวคู่มิตรใหญ่กระตุ้นตัวเองทำในสิ่งที่ดีมุ่งมั่นและทุ่มแรงกายแรงใจไปกับสิ่งที่คุณตั้งใจและมุ่งหวังให้มากที่สุดค่ะ ในระยะที่ดาวพระอังคารโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนสุภะซึ่งเป็นเรือนที่เกี่ยวข้องกับความเจริญรุ่งเรืองเรือนที่เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ทางไกลทางต่างประเทศเรือนที่เกี่ยวข้องกับชื่อเสียงสมัยมองว่าชาวลัคนาราศีกรกฎคุณมีเกณฑ์ที่จะมีความก้าวหน้าทางการงานเป็นอย่างมากค่ะในระยะนี้ชาวกรกฎท่านใดที่เป็นพนักงานประจำเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจจะเป็นช่วงที่คุณได้รับการส่งเสริมผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่จะมีคนรักใคร่เมตตาเอ็นดูตัวคุณมากยิ่งขึ้นดาวพระอังคารได้ตำแหน่งที่ดีเป็นจุลจักรเจอกันกับดาวพระศุกร์ที่เป็นมหาอุดส่งผลทำให้คุณมีเสน่ห์ทางด้านการงานเป็นอย่างมากและไม่ใช่เสน่ห์แค่เรื่องของการงานนะคะก็ยังมีเสน่ห์ดึงดูดโชคลาภดึงดูดความเฮงความปังเข้ามาด้วยเมื่อดาวพระอังคารโคจรมาสถิตอยู่ในภพเรือนที่ดีแบบนี้การเงินการทองของชาวลัคนาราศีกรกฎก็จะเริ่มมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นค่ะดาวคู่มิตรมาเจอกันจะส่งผลให้เจ้าชะตามีเสน่ห์เมตตามหานิยมมีคนอยากร่วมงานกับคุณมีคนอยากส่งเสริมผลักดันตัวคุณหากชาวกรกฎท่านใดเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการหรือเป็นเจ้าของร้านค้าไม่ว่าจะเป็นการทำงานผ่านทางออนไลน์หรือออฟไลน์ก็ตามมีโอกาสที่จะมีลูกค้าบอกปากต่อปากมีคนพูดถึงร้านของคุณหรือสินค้าของคุณในทิศทางที่ดีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จก็มีมากยิ่งขึ้นค่ะและไม่พอเท่านั้นชาวกรกฎมีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศบางคนเกี่ยวข้องโดยการเดินทางไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปท่องเที่ยวพักผ่อนไปศึกษาต่างประเทศหรือไปดูงานต่างจังหวัดลักษณะนี้ก็เป็นไปได้นะคะระยะนี้การติดต่อประสานงานการเดินทางจะเกื้อหนุนสิ่งดีๆมาสู่ชาวลัคนาราศีกรกฎเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของแต่ละบุคคลด้วยนะคะหากชาวกรกฎท่านนั้นมีพื้นดวงชะตาที่เข้มแข็งเมื่อดาวพระอังคารมากระตุ้นอยู่ในเรือนสุภะแบบนี้ก็จะเป็นจังหวะดีๆที่คุณจะมีความเจริญก้าวหน้ามีความรุ่งเรืองและเป็นที่รักใคร่เมตตาเอ็นดูของผู้หลักผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นรวมไปถึงชื่อเสียงก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยแต่ถ้าหากชาวกรกฎท่านใดมีพื้นดวงชะตา ที่ไม่ได้เข้มแข็งเท่าไหร่นักในจังหวะที่ดาวพระอังคารโคจรมาในลักษณะนี้ซึ่งถือว่าเป็นการจรมาชั่วคราวโอกาสดีๆก็ย่อมเกิดขึ้นค่ะขอให้คุณได้รู้ไว้ว่าการพยายามการกระตือรือร้นหรือแม้แต่ความมุ่งมั่นที่มีจะเป็นตัวหลักเป็นแรงหลักที่จะส่งเสริมผลักดันตัวคุณอย่างแน่นอนค่ะ สิ่งหนึ่งที่ส่งผลเด่นชัดต่อชาวลัคนาราศีกรกฎเป็นอย่างมากนั่นก็คือเรื่องของการทำงานนะคะเพราะดาวพระอังคารถือเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎในระยะนี้งานที่คุณหยิบจับทำอยู่มักจะส่งผลดีต่อตัวคุณไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำหรือเจ้าของธุรกิจก็ตามอย่างที่สมัยได้ยกตัวอย่างไปและไม่พอเท่านั้นนะคะจะเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกรกฎได้มีโอกาสริเริ่มสิ่งใหม่หรือได้ต่อยอดจากงานเดิมที่เคยได้ริเริ่มมาหรือมีเกณฑ์ที่จะมีแนวคิดมีไอเดียใหม่ๆได้เรียนรู้สิ่งใหม่ได้องค์ความรู้ใหม่ๆเข้ามาพัฒนาปรับปรุงงานเดิมของตัวเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะในจังหวะนี้นะคะชาวลัคนาราศีกรกฎจะขอความช่วยเหลือจากใครก็ย่อมได้รับการตอบรับกลับมาเป็นอย่างดีด้วยถือว่าดวงชะตาของคุณนั้นมีความโดดเด่นอย่างมากทางด้านการงานนะคะแต่สิ่งที่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะต้องพึงระมัดระวังก็มีอยู่ไม่น้อยค่ะเนื่องจากดาวพระอังคารได้โคจรมาเจอกันกับดาวพระพุธดาวพระอังคารและดาวพระพุธถือเป็นดาวคู่วิวาทะถือเป็นดาวคู่อริคู่ศัตรูค่ะดังนั้นชาวกรกฎจะต้องระมัดระวังคำพูดคำจาของตัวเองระมัดระวังการพูดอะไรตรงๆการคอมเมนต์การสื่อสารที่แรงๆการทะเลาะวิวาทการเซ็นเอกสารสัญญาและไม่พอเท่านั้นก็ต้องระมัดระวังการโพสต์โซเชียลเพราะทุกวันนี้มีคนเล่นโซเชียลหรือใช้โซเชียลกันเยอะมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นการโพสต์การคอมเมนต์การวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นก็ต้องดูให้ดีคิดให้รอบคอบก่อนที่จะพูดหรือก่อนที่จะคอมเมนต์ใครนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎหากคุณดูแลในเรื่องของคำพูดคำจาและดูแลในเรื่องของการแสดงออกของตัวคุณแล้วสมัยก็เชื่อว่าโชคลาภการเงินการทองจะส่งตรงมายังตัวคุณอย่างแน่นอนค่ะและไม่แค่เรื่องคำพูดนะคะยังหมายรวมถึงเรื่องของเอกสารหนังสือสัญญาการรับปากการนัดหมายด้วยเพราะดาวพระพุธเองก็โคจรเจอกันกับดาวพระราหูสองดาวนี้ก็ถือว่าเป็นดาวคู่อริคู่ศัตรูมีเกณฑ์ที่คุณจะเซ็นสัญญาอะไรผิดพลาดหรือข้อตกลงที่คุณเสียผลประโยชน์หรืออาจจะถูกหลอกถูกลวงก็เป็นไปได้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามหากคุณใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทใช้ชีวิตด้วยความมีสติสมัยก็เชื่อว่าอุปสรรคภัยอันตรายต่างๆไม่สามารถที่จะเข้ามากล้ำกลายตัวคุณได้ค่ะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎหากชาวกรกฎท่านใดได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณพูดสิ่งดีๆให้กับตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมรับพลังงานดีๆจากดาวพระอังคารที่ได้ทำการโคจรโยกย้ายราศีในครั้งนี้มาก่อเกิดมาเสริมสร้างพลังงานดีๆให้กับตัวคุณให้คุณประสบพบเจอกับสิ่งดีๆและมีความสำเร็จกันทุกคนกันทั่วหน้าค่ะและถ้าหากชาวกรกฎท่านใดมีเวลาอยากจะแนะนำให้หมั่นทำบุญทำทานโดยเฉพาะการทำบุญกับเด็กกำพร้าเด็กยากไร้เด็กด้อยโอกาสก็จะส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีกรกฎให้คุณมีความเจริญเติบโตก้าวหน้าในชีวิตอย่างแน่นอน ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ